สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อจ้าโอ้เสียงเปียกเลยพี่น้องไข่นี่ขั้นเศร้ามื่อนี้เขามาปลามาเนี่ยงแม่งก้นสมทางไทยเอิรนแม่งแค่แหละจะจะกับเอิรนสักขีกับ่มเคยเนี่ยงจักเสือพี่น้องโตมากเลยังบ่ยโเคยเคยจับอยู่แต่ว่าไม่แก่ขายขึ้นแม่งหงอกแม่งเห่าบ่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปไปล้าแม่งก้นสมตอนนี้มาหลายคนด้ตยจ่าตอนไหนยุบปลาเสียงแหบมาก็จะแหล่น้่งสบายดีเด้อพี่น้องปลาพี่น้อง เงี่ยไฟอีกกระถือกมาหลายคนอยู่นะจ๊ะเด้อกําลังจอดรถแถวไฮซ็อกขีดเลยพี่น้องเสียงส็กีดเปลี่ยนเดี๋ยวจอยเสียงข่อยเปลี่ยนโยมาหลายเมียนก่อนสมพี่น้องมาครั้งแรกในชีวิตเด้อนี่เด้อแล้วก็บ่เคยกินอีกพี่น้องแบบว่าถ้าไปหาคุดน่ะแบบว่าเทนกับเอาอยู่แต่ว่าบ่เคยกินนะแส่งเห็นโตมันใช่ เออแบบพี่น้องกในแบบนี้แหกม้าแม่กดสมตัวน้อยจะเคยไม่เยัยบเถื่อแหละนอกจากสองเถื่ออันนี้ขี้ใสบ่เหยียมเถื่อมันสิตายอ่ะมันแสบบ่เหยียมมันน่ะเหยี่ยบเถื่อแสบบ่แสบแม่พี่รีวัอกลัวไม่แข็งบ่เหยียบไม่แสบแสมนแหละไปจ้ามันลงหูมาสิถ่ายขีดสนางได้แหกม้าแต่สักีมยางมา Guy như một ai, <laughs> you? Sì, hỏi bè, sì hỏi hoa lap, you know. là. Hè? Sì, hè? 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 thằng Hè? ở Hè? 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 สกิ้งสกิ้งไปแล้ว <c oughs> มนันมันเด้จอจ้ายุดยุดยุดพี่นอ้อกตายไปพี่น้องเลยมนัมนมันตัวหนึ่งแหกว้าแล้วพี่นอ้องตัวถ่าลูกที่เบิดมือพี่น้องว่าจะถ่ามเกินมากไม่เห็นหแล้วเใส่ไหญ่

เออใช่ป่ะมาหยางจนเมื่อยหยางจนเมื่อยเนี่ยจับเลยดิหาตัวหนาบุญดูส่กกี่กันสื่อแต่ใส่เสียข้าหยาดุตเอาวะใส่สรงข้าหยาแบบจอยแบบขาสั่นแบบโซเลยประทะกับน้ำห้องบ่อในเขาปลาบ่อในเนาะพี่น้องเพราะว่าส่วงนี้เขาจะปลูกมันลายเขาจะดุตวะเลย ไม่หละโอ้พี่ดอพี่นอโอ้อง็นโตเนี่ยอย่าอย่ามันลงหูมันมันดเลยเป็นแค่นี้อยู่แล้ <laughs> không được rồi không được rồi không được không được rồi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  không ย่งวเทานี่บนีป้าเลยเหสิวะใช่ใช่เห็นก่อนดีเเบองที่ลงหูที่ลงหูยยองเลจะเอกกับไมงเงาไม่กงัีงไปไปมันๆเด้อมือนพ่อขัวเนาะเขาขีมกับเห็นต่คนซาทุบแหลมเงี้ยงนะก็เลยมามาไทยครีพีน้องเบิ่ง khẳng đẹp là xi vịt nhà thử mùi ư nhà thử mùi đã cái gì vậy hết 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 เปิอสีไล่มันตัวหนึง่งอยามันลงหูวีนอ้ะเอยเบ็อเอ็นตัวหนึง่งว้าวจีบเนาะถ่ายเอฟซีควันได้หัวใจแม่ก็แล่วสิว่า ถ่ายเอฟซีคนได้หูจักหูแจักซื้อมันหลังจากคยกินข้อมีนหมอสักทีหน่หมด้จ้ะทังทางหล่าเนี่ยเอิอไม่กนสมงพี่เนาะไม่สิออกสมสมนะถ้าก้อนค่ายใไมอก็จะต้มน้ำหลวกสักก่อนนพี่เนาะให้เหยืยวมันออกปวดพ่อละโอ้ ท่านขับท่างขี่รถพี่น้องท่างจับไม่ก่อนสมนี่นี่พี่น้อง,องปวกนานเลนนยคนบระตูมีปวกว่านี่พี่น้อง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 ตัวใหญ่ๆนะตัวใหญ่ๆนะโอ้ยมัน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 พี่น้องตัวน,นี้ เอาใส่ของไว้แล้วเด้ออยกมือเรียแยกขอมแล้วก็ได้ไปอยู่ๆอยู่อยู่ๆอยู่ สิบดายาน,นี่้บบนี้พี่น้องเอ้ยไปต่อพี่น้องตัวนี้เข้ามาทางมันแก,นก่เนาะเพราะว่าทางเราจะขีดมันบ่นมีพี่นอ้องมีเงื่อนคนป่าน่ะก็เลยมาทางถี่แต่เจ้าคนเคยเมื่านนี้อย่างยุนี่เคยเมานนี้อย่างพอเราเก็บออกเก็บออ,กกบอ,อกาก็ไลยมาทางมัน้มยเนาะไปพี่นอ้องุยต่อด้วยเห็นป่ะตวมัน้ะพี่น, <laughs> น้องเงื่อนคน มันมามันยังบนมาได้ทีนังเด้อทางมันแก่ป้าช่วยนะดีกระถือมันลงกูก็ะหลกขอไวายๆอยู่ก็เพิ่งอะเรามันยังเด้มีอย่งเด้อสักิีนะมันยังขังแหละได้นี่นะ lắm phiền ăn tony nha nan hát kakak yo mật lộ hát mật lộ hô tưng tony nha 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 lè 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 nha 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 nè, พี่คุกลนจะเลยพี่น้องพี่น้องเห็นไหมเออว้าตัวใหญ่นะเพิ่งกลนพี่น้องอ่ออ่อเฮ้เกือบไปเกือบลงหูในหูแมันนะแคมทางเลยพี่น้องเฮ้ยไม่เงาพี่น้องเลยไม่เงากับแบบนี้ ไม่กดส่งกับแม่เมฆจะขายกันป้าเนี่ยพี่เนาะป้าไม่เหงาตัวใหญ่ตอดคนรยอะสักอย่าตายบอกว่าไม่เหงาตอด้ะแต่ข้าวถามว่าไม่เหงาตอ้ดจะตายพี่เนาะในตัวใหญ่นะอันตรายเด้อเนี่ยพี่เนองพี่น้องพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้วามันแบตโทรศัพท์เปิดป้ากดตรงตรงหน่แดงนะ ก็เลยเอาพามาแบ่งมาน้ำเนี่ยใสสะอักเบ็ดเบิดเราเปิดแผดเรได้พี่น้องอะเนี่จ้าพออีกแล้วตัวแดงๆพี่น้องที่ว่าม <900 pagar running> uh ันหายไปซาสุกีมาข่าวของไว้เล้วพี่น้องปกติเสียงกระตุกหนักตัวหยางมาแต่ว่าได้ปองอันข้าวเจ้าค่ายหนักมาหลุดหยากทั้งทื่อทั้งอันนี้ปกติสิอันใส่ใส่เสื้ออะไรก็ผ่ายนะ Nhưng chỉ lò Nhưng chỉ lò Bỏ ở đó đang cõng thôi nhé Ta bị nó đi hù Ê, cái lò hù lạ Không lò hù lạ vì nó tự nhanh nè Sáng tố Sáng tố Sáng tố Sáng Để tôi xí 2. ฮ่าฮ่าง่ายนะมมานงตัวเหี้ยเียงกันเลยคะองตัอีกแล้วสองตัวจะลงุด้วยปลาสงตัวพี่เนาะมวมวนมวนีโตเรียนีกันเลยเอสิขาเนี้ยังไมตาาพี่อะ่อนี่ปลาหลาลิ ลายักพี่น้องมันล่หูน่ัหัจะกินนจโล่เไมัโลงหูหันผักมันหักไปหนาไปหนานัดจ๋บอกกไมันโลหูดเลมันก็ขนหม่ใหม่ง้ม่อะไเนี้ยเงาลองอนเห็นตัวใหญ่น่ะ ต่อเจี๊บด้พี่น้องปับไปเพิ่มเติบหนึ่งเอนงี่ได้จะูไฮ้อเดกแล้วหูเด้อบอกมัพี่น้องมีผ้ามืเสียงป่าเขาจะเขาจะแย่งผ้ามื บาวอวพอดี่เขเีอีสากันทำไมเงี้เห็ดไตกัเอาเลยงกรไรค่ะเหีนะพี่น้ะงนี่นี่สิอันขึมาเพงแค่นี่ยเ้อพี่นนอะมันดีตามแค่กป่าี่ติ๊กตอ มันจะแค่ทางเลยทางเขาเป็นเก็บไมยพทางก็จะเหยดใหม่เลยทางสงส์ท่านมือคือทาเขาจะมาซับอื่แลวหลายๆตอนาสกีมันได้มาพม้นบระตูแข็งคือตอนว่าสกีมเนมาแล้วนมันแคที่มันร้ายแบบนี้ไม่ร้ายนะข้าเดียวทีเาหลือที่ทักล้างเลพี่เนาะ

โตแล้วปะขนาดตัวเสียงป่าก็จะยามเนาะจะยามผ่านมือมันล่แถวมันะเด็ยังมีท่าน ปลาด,ดจับอันนี้หูมันเลยพี่น้อมันมันมันแน่ว้าหนอกขี้นี่นาะมันมันพี่นนอง

ตอนปั่นแต่ถ้าเราสักขีมเนี่ยมันบ่องข้วเอนียคือเลยเขาจะสิ่าถ่ายคลิปนี่ะ สองตัวไม่พี่เนูะสามตัวสามตัวสมตัวสามตัวเสียงจสิบโมีสามตัวเส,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 สีย,งส,สสยงสกขนจนโมมีแห้งแห้งแห้งเ่พี่นออ้องอะไรไปไหวแต่ย่าได้ท่านจักจะสเขาจะเหนี่ยมไม่ร้อยนะ กจันเห็ดยางก็จะมัยงผ้า,นนา,ามูกนน,น้ำอ้าอากาศเยนัดน้งจากที่มาหอนมาเป็นเดือนพุนนน่าสกสะตุกยิบๆน่อนึงมัน,มน,มอนอีกล้วโอ้ยปวกป้าปวกเลยพี่น้องโบ้ตีนเจ็บเจ็ขนาดพ้นนน่ากระตกปวกออกเต็มล้ แค่แเ่ค <rôle> ล <à déc> ิปยเลยด้วยพี่นนองคลิปยาวเลยมันดูทีกันมันลายดีว่ะต้องมาบินลี่มาเขียวมากผ้ามือมันลายเห็นมาหาีอย่างเด้มาผีเต้แค่อีกะดีแล้วมันลายพื่อน่ะนยงยางกานเท้าลอยแต่ละตัวีดตัวหนึ่ง nó hơi nóng, nó nó, nó. lại tối ngày sẽ ăn kiệm đây nào. Đi kiệm Đi kiệm tôi, tôi như tối bây giờ mà tối lễn mà bây giờ tối giờ khí có, nó hơi nhẹn này thấy lấy lá khí kiệm ะ k ิ n คือตาดีแท้วะนานอดีเนาะเออบนมานไี่อะไรกับนานแงนไปขีเพาอเฮ็ดรับว่ะเอออย็นทายเยนทักอ้อหนเฮ้ยไปดูกัแถวว่ะ อนีี้สักคีมนี่ข้าวเดียลยมันอยู่จุ่มกันหลายตัวเลยแต่หลายค่ะพี่น้องข้าวเดียวไรข,ข้าวเดียวไรกจเสียเอาขาวของจะเป็นอย่างต่อนะพี่น้องก็ทะเลยังทะเล,ะะละขึ้นมายังอยู่ลุมอยู่นี่แถวผา,ามูพามูกะพี่นอ้องเขาจะแตดผ่าเห็ดถั่วครับพี่นอ้องถ้าก็มาหอดที่กัน ดูท่านสลตอนนี้เดี๋ยวสิมาถอดให้พี่น้องเบิ้งในงของเนะว่าถ้าได้ร้ายอีู่บ้างออกไซคลูเดียมันไฟช้อนก่อนได้ประมาณถว่วยหนักตูมหน่อยหนึ่งพี่น้องอะไรามาอะไราายเป็นได้ไว้หน่อยนึงยังวะเพื่อถ่ายคลิปแน่บากตัวฮากลับไปถ่ายห,ห้เบิ่งละเอียดทุกขั้นตอน้อพี่น้องถ้าถ่ายคลิปจับ้องเนะ นี่ตัวนึงไปจะเหลือตัวนึงหายตัวละเบิ้อล่ะสวยน้อยเนี่ยฮ่าขี้กระจอกแห้งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสิถธาไปท้องสาแหล่เด้พี่น้องเขายังขี่รถมาอยู่นะจ๊ะแล้วตายอัศวินอันนี้ของน้องขี้ม้องสิหัวาอะไรหน่อยถอยลงถอยลงมันด้ มันตายถอห่วงกันเลย้ยก็ได้ตู้ยังบก่ตายนี่ยกกระิตายมันสูงนะเปถ่อกก็จะขี่มเสคนเ้าขมลีขมลีวยเนี่เออนี่ต้องไวสห่วงม่า่าฮ่าฮ่งฮ่า่าฮ่าฮ่าื่อ พ oh. oh. oh, oh. ah, ี่น้องหลายค่ะพี่น้้องเดอมาซุ่มดูพี่น้องนี่โอ้รวมเดียวโอ้หัวด้วยพี่นกใกล้กวยเยื่อกนหลานเนาะโอ้หลายดีพี่น้กหลวงซะก่อนเนาะอย่ามาหัวก็อะไรตัวหนึ่งซีเร่นี่ยซีไร่ดิตายได้วหมยแล้วไนสีเด่ตัวหนึ่งโอ้หลวงหลวงอันเหนียวมันออกกันเนาะเป็นสีแดงอยู่ยหัดใจด้วยอ่ะอือ ลวกให้ยเงียวอันผืนมันออกก่อนกินนี่อนี่หกินยิ่คิ้วมันออกก่อนคนบ่มากเพราะมีนี่คนมากเพราะเสี่ยมันสิออกรสชาะเดี๋ยวสักทีจไปเสมเขาว่ามันอ่ามันมันสมันหอมหอมอ่าเดี๋ยวไปนอกร้างจากเราหลัวมันเจาไป็นดแดงเนาะน่ากลัว พี่น้องใบกี่หัวพ่อสิข่ายใจบ่ปรุงไปเลยปรุงเลยเลยปรุงเลยปรุงเรียบละว่าสีงามเลยพี่น้องนี่มีแต่กดใหญ่ๆตรงๆทุกคนได้นะนี่ยหนาผ้ามื้งมีกดยิ่ใหญ่นะขวบปลายหายมันหอมเลยพี่น้องยุกเลยพี่น้องเใส่ใส่มันพรั่งเสแหละบอใส่นมันพรั่อยากเส่พ่อตีพ่อใส่ มันโหดเมื่อไร่เแฉม่มันชุกอ่ะเออนั่มันหลีเนยนะกที่น้องสิมซิมสิมตัวไรอัอกแหกมานัางแรกนี่ชีวิต Qua yêu với số tiền mặt. Nobody hoàn toàn mặt. Tông thường lắm cái này đã không tụi em mặc học và thoát nắng. Tất cả mọi người bạn mama. Ah, bao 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 ออ่ไข่ใแมงมันค่ะนีจ้บันน่มาด้วสิไหบงไข่มันเนี่ยนมนเลยมาอเียกนได้เสียมยกนะเสียมกางนี่ว่มีเสมกินอย่างเดียวกากะเสมนี่ Bạn chọn mì bỏ nè Ừ, bạn cho này không một ươn Ừ nhá ừ. kì Bạn chọn à? mì bỏ <laughs> Bạn chọn mì bò để không ạ Bạn chọn chảo... bạn, chảo... bạn chảo cháu của ơn mấy anh à Mấy ngọt mấy ngào Mấy ngọt mấy ngào đấy. Cứ cằn Bố khởi chìm bưa đấy xe nàng rồi <cười> <cười>